I'm just going to teach you guys basics, so we'll keep it simple, keep it in the legs, use the arms just to either be opposite, like this one, or be with the leg, okay?
ก็ผมไม่เคยเรียนพวกการเต้นสไตล์อื่นมาก่อน นอกจากพวก popping ผมว่าผมก็ ไม่ เก่งเท่าเพื่อนหลาย ๆ คนที่เข้ามานะ <laughs> ทำไม่ได้ก็โอ้ ตลกกับมันซะ
Step, touch, step, step, touch, step, touch, step behind, step.
ทำไมไม่ซ้อมนะ
ไม่รู้จะซ้อมอะไรค่ะ
They have it already, so
ขอพักแป๊บนึงขอพักแป๊บนึง
Hip hop style, old school style, basically what I'm teaching you.
ถ้าเป็นฮิปฮอปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกี่ยวกับยิมเลยอะค่ะ คือต้องแบบมาฝึกกันใหม่เหมือนเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเรียนเต้นค่ะ
Okay. What am I?
3, 4, 5, 7, 1, 5, 4, 5,
คือหนูเป็นคนชอบเต้นทุกสไตล์ หนูลองทุกสไตล์จะดีไม่ดีก็อีกเรื่องแต่ว่าคือหนูชอบหมดนะคะค่ะ แต่คือแบบโอเคอาจจะไม่ดี อันนี้อาจจะไม่ชอบมาก แต่ว่าคือให้เราลองทุกสไตล์แล้วเราจะรู้ว่าเออสไตล์ไหนสไตล์เราคือนักเต้นน่ะมันก็ต้องลองทุกสไตล์ต้องพยายามทำให้ได้ทุกสไตล์ถึงจะทำดีไม่ดีชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันอีกอย่าง
แล้วตอนนี้หนูพอรู้
Here we go. Boom. Boom. Rich boy, new money. Lower. Right? So, and you do something to it, right? It's not just a move. Or somebody explained to me about krump style. Boom, boom. Hey, I want to see a difference in the right arm from the left arm. I want to see this like for the guy like really strong, and this say something like what is the feeling in the music you hear in the world. He just make picture. Anyway, let's listen to that. Yeah. You turn on the dance more on the first step. I wanna be a superman. I'm trying to say that in the best way that I can.
We're gonna go side, side, front. Mm, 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 ah, mm, mm.
Did you miss me a little when I'm gone? Yeah, did you miss me a little when I'm gone? And you just tell me what you down for, anything you down for. I know things have changed, no, I used to be around more, but you should miss me a little when I'm gone. Like me, but you're out there trying to like me. Breathe like me.
จริงๆ ตอนแรกที่หนูหวังเลย คือหนูหวังจะได้เรียนกับ ทีฟ เทียฟ ทิม แล้วก็ครูเมย์เพราะว่า แต่ละคนเป็นสไตล์ที่หนูไม่เคยเต้นเลย แทบไม่เคยเต้นเลยคืออย่างแจ๊สอย่างนี้
อืม
contemporary หรือว่า house หนูไม่เคยได้สัมผัสมันขนาดที่แบบ มากมายอะไรขนาดนั้นคือหนูเรียนเป็น
อืม
basic มาเบื้องต้น พอได้มาเรียนเนี่ย
อ่า
พอเราได้รู้สไตล์คือโอเค สไตล์เอเชียเป็นงี้ สไตล์ของยุโรปเป็นอย่างนี้ ก็เลยได้รู้ว่าแบบมันต่างกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ครูเพิ่งคิดได้ เร็วๆนี้ อ่ะ first position เธอเห็นไหมว่ามันเป็นคนคนละคน ถ้าไม่เห็นก็ไม่ผิดนะอ่ะ relax ที่ครูจะบอกคือขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปล่าครูไม่เคยปั๊มแฮมเบอร์เกอร์ตัวแอคเตอร์นะคะ หมายความว่า เข้าใจปั๊มแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมทุกคนต้องออกมาอย่างนี้รูปร่างแบบนี้ ไม่ทุกคนเกิดจากร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกัน ทำไมต้องไปดึงสมองคนอื่นคิด เต้นผิดได้เหรอ ปล่อย สอง ไปให้ได้ไกลที่สุดอ่ะ คืออันนี้ขึ้นอยู่กับดีกรีความบ้า มากมาย อีนี่ก็ ต้องมานิดขอแถมตลอดเวลา มันอึดเอาไป นี่ก็มากมาย ติดตาม เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวอ่ะปิดตา ปิดตา มันก็ยังต้องแถมอีกนิดนึงกันได้อะ parallel เจ้าดอม บุกเข้ามาอีก ยกไว้ แขนซ้าย Swing rebound swing up ทำสิคะ and that's it that's it สวยค่ะ คือของจริง เธอกำลังเต้นอยู่จริงๆ ที่เธอนอนฝันอยู่แบบว่า เอ้ยไม่แบบนี้จริงๆ ทำให้ถึง 150% เข้าใจปะแต่ expect ครู expect อย่างนั้นน่ะมันคือการเรียนเต้นจบแต่แบบ ไปเต้น มือ เธออ่านเธอหาคำตอบมาให้ครูแล้วไม่ใช่เหรอ ใครบอก isolation กล้ามเนื้ออะไรนั่นน่ะ relax แล้วครูดึงครูอยากดูแต่ยืนอยู่เนื้อเขียว ตามครูอย่าขืนครู เนื้อจะเขียวเอา ตามครู ตาม ตรงนี้เขียวแน่ๆเลยดึงจนแดงแล้วเนี่ย ที่เธอฝันอยู่ตลอดเนี่ยจริงแล้วอะ แล้วมาไอ้นี่อยู่ทุกคนฝันครูเชื่อแล้วไอ้นี่อยู่ไม่คุ้มเข้าใจไหมลูกเต้นผิดแล้วทำไมล่ะใครจะมาว่าฉันเหรอก็ฉันเต้นอยู่อะเข้าใจใช่ไหมลูก อีกทีได้ไหมคะจังหวะ จังหวะ โอเค ready ต่างคนต่างเต้นคิดเองคิดเองลูก
วันนี้ก็เหนื่อยกว่าเมื่อวานหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเต้นเยอะกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันแรก เต้นแค่4 ชั่วโมง วันนี้ก็เต้น6 ชั่วโมงเต็มๆ
ว่าเธอไม่ต้องเกรง แล้วเธอนอนต้องการผ้าห่ม staff อยากได้ผ้าห่มหรือแบบอะไรอุ่นๆให้น้องๆไม่มี staff เลยใช่ไหม อยากได้ผ้าห่มหรือเสื้อหรืออะไรเงี้ยให้อุ่นๆ ก็เดี๋ยวจะเย็นมาก มันก็จะปวดด้วยนะแต่เดี๋ยวมันจะหาย แล้วเดี๋ยวเธอค่อยไปทายาทีหลัง ปวดใช่ไหมเออเดี๋ยวหายเชื่อ
ก็เมื่อวาน stretching อะครับ แล้วก็ warm up อะครับด้วยความที่แบบว่าไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เลย เหมือนกับว่ายังไม่ชินกับมันครับ แล้วก็เลยแบบครั้งแรกมันก็เลยแบบเหมือนกับอักเสบ
เพื่อหนาว
มัมมี่เหรอ
Gotta get it together. Yeah, pull up.